ครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปอัปเดต ตลาดนานนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาคุยแผนอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ เราดูภาพของทองคำก่อนนะครับ ทองคำเนี่ยภาพรวมเนี่ยยังพยายามเป็นขึ้นอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังไว้ก็คือระวังการหลุดชุดนี้เนาะ หลุดแนว POC ตรงนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังเหนือ POC เนี่ยเราก็ยังมองว่า มีความพยายามในการขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยว trigger point เนี่ย จริงๆแล้วมันพยายามจะผ่านตรงนี้ขึ้นไปอยู่ ในภาพระยะกลางๆตอนนี้ครับ มีความพยายามที่จะขึ้นนะครับ เราดูสัดส่วนระหว่างการขึ้นกับการย่อลงมาตรงนี้ครับ ถ้าเขาสามารถกลับมายืนแนว Fibo 50 ได้เนี่ย แสดงว่าเขาอยากจะ rebound กลับขึ้นไป แนวต้านสำคัญก็อยู่ตรงแถวแถว2720 2723แถวโซนนี้ครับ เป็นแนวต้านในฝั่งของขาขึ้นนะครับ ประเด็นก็คือ ความเร็วหรือว่าความแรงในการขึ้นเนี่ย ชุดของขาเนี้ยครับ มันมี ความช้าเนาะในการขึ้น ถ้าเราดูชุดก่อนๆหน้าเนี่ย เวลาทองขึ้นเนี่ยเราจะขึ้นในลักษณะที่มีแรงซื้อเยอะนะครับ แล้วก็มีความชันในการขึ้นสูง แต่ชุดนี้เราจะเห็นเลยว่า ความชันในการขึ้นเนี่ยจะ drop ลงนะครับ แล้วก็มีคลื่นย่อยนะเป็น sub ในการขึ้นปุ๊บ ทีละนิดทีละนิดทีละนิดคือเรียกว่าค่อยๆไต่บันไดขึ้นมา พวกนี้เวลาเราเจอเนี่ยบางทีเราจะเจอเขาเรียกว่าขึ้นบันไดใช่ไหมครับ แล้วก็ลงลิฟต์ ดังนั้นการที่เขาไต่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการปรับฐานลงมานะครับดังนั้นใครที่ จะหาจังหวะเล่น buy เนี่ย ก็ต้องระวังนิดนึงต้องระวังนิดนึงนะเพราะความเร็วความแรงในการขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนชุดก่อนหน้าเนาะที่เขามีการวิ่งขึ้นไปนะความชันในการขึ้นแต่เนี้ยความชันในการขึ้นเนี่ยเขา drop ลงนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะมีการทิ้งลงมาหรือเปล่านะครับเพื่อ ทำฐานเพื่อขึ้นต่อ อะไรประมาณนี้นะนี่คือสิ่งที่ ผม กำลังระวังไว้ แล้วก็เตือนไว้ก่อนนะครับจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้เนาะเพราะว่าโมเมนตัมในการขึ้นเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อย ทีนี้ ใน 4 ชั่วโมงเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่า กราฟเนี่ยมีการทิ้งลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ลงมาเคลียร์เกิด pattern เคลียร์ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับเป็น liquidity sweep เป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ง่ายๆก็คือมีการเคลียร์นะครับแล้วก็สะสมกับจุดนี้นะแล้วก็ขึ้นมาเบรก มีการสะสม volume ขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้ครับภาพเนี่ย ยังไงมันก็ยังเป็นภาพที่ส่งให้ ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นนะ เป็น ยังไงก็ตามแต่ตอนนี้เป็นภาพที่ส่งให้ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แล้วก็ จังหวะในการเล่นเนี่ย ถ้ามองภาพใหญ่อะก็เป็นจังหวะย่อ buy ย่อ buy นะครับ ยังเป็นจังหวะย่อ buy อยู่ จนกว่ามันจะหลุดต่ำกว่าตรงนี้ครับ ถ้าหลุดต่ำกว่าโซนนี้เมื่อไหร่ ก็ เทรนในภาพระยะกลางเนี่ยจะเปลี่ยนนะ ผมให้แนวรับตรง low นี้นะครับ 2560 เนี่ย เป็นจุดสำคัญ ถ้าเกิดว่ามันมีการหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ย ก็จะเกิดการ เขาเรียกว่าเกิดการปรับฐานแหละ เกิดการ corrective ที่อาจจะ มีความแรงในการลงนะ อันนี้คือความชันเขาค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆในภาพใน 4 ชั่วโมง อันนี้ ถ้ามันจะ ฟอร์มขึ้นจบแล้วปรับฐานแรงเนี่ย มันก็จะหลุดเส้น trend line เส้นนี้ลงไป อันนี้ก็คือ อย่างง่ายนะครับ ภาพอย่างง่ายก่อน ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราเทรดหน้า buy เนี่ยถ้าช่วงที่ผ่านมาเราเทรดหน้า buy เราก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ง่ายกว่าฝั่ง sell ในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ยเอา ไม่นานนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่นานเนี้ย มีการเบรกทำ new high ขึ้นไป แล้วก็ลงมาทำ liquidity sweep หรือ liquidity grab เนี่ยเป็นการเคลียร์คนออกเป็น shake out ใช่ไหมครับ พอ shake out เสร็จปุ๊บเนี่ยมีการดันราคากลับขึ้นไปเรื่อยๆ คือ เวลาเราเห็นว่ามันมีการกวาด low ฝั่งไหน มันจะไปในทิศทางตรงกันข้ามเนาะ ถ้ามันขึ้นไปกวาด high มันก็มีโอกาสลง ถ้ามันลงมากวาด low เนี่ย แล้วกลับไปยืนได้มันก็จะมีโอกาสขึ้นดังนั้นชุดที่มันผ่านมาเนี่ยเป็นชุดที่ลงมากวาด low แล้วขึ้นตลอด ลงมากวาดแล้วก็ขึ้น ลงมากวาดแล้วก็ขึ้น ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ชุดล่าสุดที่ ทองมันเกิดขึ้นเนี่ย คือแนวรับสำคัญตรงแถวแถว2660 2664 2665 ก็มีลงมากวาดเห็นไหมครับ ลงมากวาดแนวรับ ลงมากวาดแนวรับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการ เปิด buy position ทั้งหมดเลย หมายถึงว่า ใครที่รอย่อตรงนี้เป็นจุดที่ L ได้หมดเลย L ได้ L ได้ วันนี้ก็มี L ได้ตรงนี้นะครับ ผมก็ให้ L ตรงแถวแถว2670 นะครับก็ให้ L มา แต่ว่าปิดขายหมูนะครับ ขายหมูไปแล้วเรียบร้อย ขึ้นมาถึงแนวต้านตรง 80 ก็มองแนวต้านไว้ ก็ทะลุแนวต้านขึ้นมาอยู่มาแถวแถว 85 นะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีแนวปะทะนะครับของแรงขายในชุดก่อนหน้านะครับ แต่ คิดว่าอาจจะมีย่อเล็กน้อยอ่ะย่อเล็กน้อย แล้วก็สามารถผ่านขึ้นไปได้นะ มัน เขาเรียกว่า ทุนสะสมฝั่งซื้อเนี่ย เราจะดูจาก volume profile เนี่ย มันใหญ่มาก แล้วแนวต้านเนี่ย ที่เป็น supply zone ตรงนี้ครับ ปริมาณของ volume ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันนิดเดียวเอง แต่ว่านิดเดียวเนี่ยก็ส่งให้ปรับฐานลงมาข้างล่าง ดังนั้น ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ระยะสั้นเนี่ยมันจะเกิดการชนตรงนี้แล้วย่อลงมาเนาะ นั้น ถ้ารอเนี่ยก็อาจจะเป็นรอย่อนะครับรอย่อเพื่อเปิด buy position แถวแถวโซนนี้ ถ้าเอาปลอดภัยเนาะแถวแถว78 78อาจจะเป็นจุดที่ลงมาแล้ว รอสัญญาณกลับตัวเราย่อ buy ถ้าเล่นฝั่ง sell ตอนนี้ครับมันจะยังฝืน เทรนระยะสั้นชุดนี้อยู่เพราะว่า มันเกิดจากการที่ ลงมาสะสม L เรา ไม่สามารถ โต้แย้งหรือว่า เถียง ผู้เล่นรายใหญ่บริเวณนี้ได้เลย เพราะ มันมีการเก็บ position ฝั่ง L ตรงนี้ครับเยอะลงมาเคลียร์แล้วเด้งกลับลงมาเคลียร์แล้วเด้งกลับเคลียร์แล้วเด้งกลับก็จะเห็นว่า position ฝั่ง L เนี่ยของผู้เล่นรายใหญ่เนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้ครับค่อนข้างเยอะ มีการลงมาเคลียร์บ่อยๆ เพื่อเก็บของคืนเพราะฉะนั้น ภาพระยะกลาง ยังไงก็เป็นฝั่งขึ้นนะครับจนกว่าจะมีการ false break มีการเคลียร์มีการสะสม volume ฝั่ง sell เนี่ย คือตอนนี้มันยังไม่เกิดอ่ะ ถ้ามันเกิดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งงั้นถ้าคนที่เล่น ตามเทรนด์นะตามเทรนด์ก็รอย่อ buy แนวที่ คิดว่ารอแล้วปลอดภัยนะครับแถวแถว78ผมมองว่าแนวรับตรง78เป็นแนวที่ค่อนข้างปลอดภัยในการย่อ buy ตอนนี้มันไถอยู่เรียกว่ามันไถ แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไถเสร็จเนี่ย มันจะมีจังหวะกระชากแรงๆก็จบนะครับ แล้วก็ค่อยๆย่อลงมา เหมือนครั้งก่อนเนาะมันก็ไถขึ้นอย่างเงี้ย ลักษณะของการขึ้นเนี่ยเวลามันไถมันจะมีจังหวะที่ กระชากขึ้นไปแรงๆแล้วก็ค่อยๆทิ้งลงมา เรียกว่ามีลักษณะของ เป็น buying climax ช่วงขึ้นแรกๆก็จะขึ้นช้าเราขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ peak ใช่ไหมครับ peak แล้วก็ค่อยๆ distribution แล้วก็ปรับฐานลงมา เกิด selling climax แล้วก็ลงมาสะสม แล้วก็ขึ้นใหม่ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นชุดนี้เองเนี่ย ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ครับ คือขึ้นมา peak ๆหน่อยนึงชนบริเวณ supply zone แล้วก็ย่อ พักตัวเสร็จแล้วก็อาจจะขึ้นต่อ แต่ข้อที่ควรระวังก็คือคืนนี้นะครับมันจะมีข่าวเนาะเป็น น่าจะเป็น CCI นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปดูก่อน ข่าวเนี่ยก็จะมีผลกระทบนะครับ ทำให้ เขาเรียกอะไรเนี่ย CPI อะไรไม่รู้อะสักอย่างนึงนะครับ รู้ว่าเป็นข่าวแดงผมก็ไม่ได้สนใจข่าวนะ ซึ่งไอ้ข่าวเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยมีการตกใจลงมาครับ ซึ่งไอตอนตกใจลงมาเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะดูสัญญาณกลับตัวตรงเนี้ยโซนเนี้ย เพื่อเล่น buy ถ้าเป็นผมนะผมจะรอสัญญาณกลับตัวเนี้ยเพื่อเล่นฝั่ง buy เพื่อให้มันเคลียร์ขานี้ลงมาปุ๊บแล้วก็ เด้งกลับ เคลียร์สถานะของคนที่เล่น long มาอาจจะมีรายย่อยคนทั่วๆไปเล่น long มาเล่น long มาเล่น long มา หลุดเพื่อเกิดการเคลียร์คนออกแล้วก็ขึ้นใหม่นี่คือสิ่งที่ กำลังมองไว้อยู่นะครับก็ พอผมวางแผนไว้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอกราฟนะครับให้มันเฉลยอีกทีหนึ่งว่ามันจะออกมาประมาณนี้หรือเปล่าถ้ามันออกมาประมาณนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เราอยากจะ action อะไร หลักๆก็คืออยากจะ action ฝั่ง buy นะครับแถวๆบริเวณนี้ ส่วน BTC เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับก็มีการปรับฐานถ้าผมมองนะก็คือภาพของ Day เนี่ยมีการปรับฐานลงมาเคลียร์ล่างแล้วอันนี้ต้องบอกว่ามันจะทำให้ BTC เนี่ยลงยากละนะครับหลังจากที่ มันลงมาไม่หลุดลงมาไม่หลุดมีการเคลียร์และดึงกลับเนี่ย BTC เนี่ยลงยากแต่การฟอร์มตัวเนี่ยก็อาจจะเป็น descending triangle ที่เด้ง ย่อแล้วค่อยเบรกขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันอาจจะเป็น wave ท้ายๆแล้ว ถ้าเราดูตาม wave ของ BTC เนี่ยถ้าผมนับเนาะผมก็จะนับขึ้น 1 ย่อ 2 ขึ้น 3 ย่อ 4 แล้วก็ขึ้น 5 แล้วอาจจะลง A เด้ง B เพื่อจบ C สักขาหนึ่งอะ เพื่อจบ C สักขาหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ wave 5 ที่อาจจะ ลง A เด้ง B แล้วก็อาจจะจบ C ก็ได้นะครับสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่ามันยากนิดนึงนะโซนนี้อาจจะยาก ถ้าผมมองว่าตรงเนี้ย มันน่าจะเป็น wave 5อันนี้ก็คือ3ครับ อันนี้ก็คือ 1 วางแผนไว้ประมาณนี้อยู่พอมองไว้ว่ามันน่าจะเป็น wave 5แล้วเนี่ยก็จะให้ความระมัดระวังในการเทรดละ ถ้าจะเล่นเนี่ยอาจจะหาจังหวะเล่น short ดูก่อนไหมในเรื่องของความได้เปรียบว่า เรามองตรงนี้เป็น wave 5แล้วถ้าอยากจะซื้อให้ได้เปรียบก็ต้องรอให้มันถอยๆลง A เด้ง B จบ C อาจจะหาขา C ขา A อาจจะเกิดตรงนี้ B เนี่ยเวลาเด้งขึ้นไปชุดนี้ก็อย่าเผลอ อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ปรับฐานลงมาทำขา C ก็ได้ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นะครับของ BTC เนาะระยะสั้นตอนนี้เท่าที่ผมมองนะครับของ1ชั่วโมงเนี่ย มันก็มีการลงไปเคลียร์ล่าง เคลียร์ล่าง เคลียร์ล่างแล้วกลับตัว แล้วก็เกิดการเด้ง rebound กลับขึ้นมา ทีเนี้ย มันจะ กลับตัวเป็นขาขึ้นจริงๆจังๆเนี่ย คือ มันสามารถทะลุ Fibo 50 ทะลุ Fibo 60.8 เราย่อลงมาแล้วไม่หลุด Fibo 50 ตรงเนี้ยครับ ตราบใดที่ เขาเรียกว่า BTC เนี่ย ไม่ได้มีการฟอหลุดแนวโซนนี้ลงไปเนี่ยก็ยังแข็งแรง ก็ยังแข็งแรง ระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะมองว่ามีจังหวะ ขึ้นมา peak ๆนะชนแนวต้านนะ peak ๆชนแนวต้าน แล้วก็เกิดการ false break ตัวนี้ก็จริงเนี่ย มันก็เป็นสัญญาณอ่อนแอสัญญาณแรกนะครับ แต่ถ้ามันจะลงจริงๆเนี่ย BTC ก็ต้องลงมานะครับ แล้วก็หลุดแนวรับ เนี่ยถ้าใครรอเล่น short BTC นะ ถ้าใครรอเล่น sell BTC เนี่ย แนวเนี้ยครับ แนวเนี้ยเป็นแนวสำคัญเลย ที่มันวิ่ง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 ขึ้นมาแล้วมีแรงขาย มีแรงขาย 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 แล้วลงมา หลุดแนวรับ 9 6 400 ลงไป อันเนี้ยมีโอกาสเลยที่เราจะได้ short แล้วใส่ position ได้อะนะสมมุติปกติเราเทรด 0.1 อ่ะ อันนี้เราอาจจะใส่ position เข้าไปเป็น 0.15 0.2 นะหาจังหวะ เอาคำใหญ่ตรงนี้สักคำหนึ่งไม่คำใหญ่ตรงนี้สักคำหนึ่งครับ แล้วเราก็ดูว่าระดับที่มันไหลลงมาเนี่ย มันไหลเกิน Fibo 50 หรือเปล่า ถ้ามันเริ่มไหลเกิน Fibo 50 เมื่อไหร่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะไหลลึก อันนี้คือเป็นไอเดียคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าเริ่มไหลเกิน Fibo 50 เนี่ย การปรับฐานนั้นอาจจะเกิดการปรับฐานแบบค่อนข้างลึก ครับ นี่ก็คือตัว BTC เนาะ keyword สำคัญคือต้องหลุดโซนนี้นะครับ หลุดโซนนี้นะถึงจะ bias ฝั่งลงได้เต็มที่ ถ้ายังยืนแล้วก็sideway up อยู่เนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะ sideway up ขึ้นไปได้ถึงไหน ถ้าใครเล่นฝั่ง sell เนี่ย ก็อาจจะต้อง stop loss เหนือตรงนี้ ต้องให้แนว stop loss ไว้เหนือตรงนี้เนาะ ถ้าทะลุขึ้นไปก็เลิกก่อน ประมาณนี้ครับ สำหรับแผน โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ